เราก็ต้องมาเปรียบเทียบกันก่อนนะครับว่า หลักทรัพย์ที่เรามีอยู่นั้นมันมีมูลค่าเท่าไหร่ และตอนสิ้นปีมันมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ เราก็เอามาเปรียบเทียบกันว่าเราจะต้องปรับเพิ่มหรือปรับลดหลักทรัพย์กันนะครับ ดังนั้นผมก็จะเริ่มตั้งแต่ราคาทุนก่อนที่เคยซื้อมานะครับว่า เท่าไหร่กันนะครับ สำหรับราคาทุนของหลักทรัพย์นะครับ เปรียบเทียบกับราคา ยุติธรรม ราคาทุนเรามีหุ้นอะไรบ้างครับ เรามีหุ้นสามัญและหุ้นกู้ของบริษัทบางกรวยนะครับ ในการหามูลค่าของราคาทุนนะครับผมจะเปิดบัญชีประเภทของหลักทรัพย์แต่ละกลุ่มนะครับก็คือตราสารทุนก่อน ตราสารทุน หุ้นสามัญนะครับของบริษัทบางกรวย เราเคยมียอดยกมานะครับเท่ากับห้าร้อยหุ้นโดยได้มีการปรับมูลค่าแล้วนะครับห้าร้อยหุ้นนั้นเป็นราคายุติธรรมหุ้นละสามสิบบาท ดังนั้น ยอดยกมานั้นจะต้องอยู่ทางด้านเดบิตนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ในระหว่างปีนะครับไปซื้อเข้ามาอีก หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย แล้วก็วันที่ยี่สิบกุมภานะครับก็ซื้อเข้ามาอีก สามหมื่นสามร้อย วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับขายออกไป สองหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบ วันที่หนึ่งธันวาคมขายออกไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เอาสองด้านนะครับมาลบกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บวก หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บวก สามหมื่นสามร้อย ลบ สองหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ลบด้วย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะครับ จะเหลือ ราคาทุนนะครับคงเหลือทางด้านเดบิตเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวนี้นะครับคือราคาทุน ที่เหลืออยู่นะครับ ที่เราบันทึกเอาไว้ในสมุดบัญชีของเรานะครับ ผมก็ไปใส่ ตรงนี้ก็คือ ตราสาร ทุน ต่อไปนะครับผมก็จะเปิดบัญชีประเภทเพื่อหาตราสารหนี้บ้างนะครับ ของ บริษัทบางกรวยเหมือนกันนะครับแต่เป็นหุ้นกู้ ตราสารหนี้นั้นนะครับเคยซื้อเข้ามาเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมด้วยราคาต้นทุน แสนสอง และรายการที่เกิดขึ้นระหว่างปีก็ไม่มีรายการอะไรกระทบเลยนะครับดังนั้นราคาทุนก็จะโชว์ด้วยยอดแสนสอง นี่คือตราสารหนี้ เราทราบแล้วนะครับมีตราสารหนี้และตราสารทุน คราวนี้เราก็ มาดูราคายุติธรรมกันนะครับ เขาบอกว่าราคายุติธรรมของตราสารทุนนั้น มีราคาหุ้นละยี่สิบหกบาท เราก็ต้องรู้กันก่อนนะครับว่า แล้วตอนนี้เรามีตราสารทุนอยู่ด้วยกันกี่หุ้น จะได้เอาไปคูณยี่สิบหกเป็นราคาตลาดหรือราคายุติธรรมกันได้เลย เราก็มาคำนวณกัน เราเคยมีตอนต้นงวดนะครับมีอยู่เท่ากับ ห้าร้อย ไปซื้อเข้ามาอีกห้าร้อย วันที่สิบมกราคม วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ก็ซื้อเข้ามาอีก หนึ่งพัน หนึ่งพฤศจิกายนนะครับขายออกไปแปดร้อยก็ลบ หนึ่งธันวาคมขายออกไปหกร้อย หมดแล้วนะครับ ห้าร้อยบวกห้าร้อยเป็น หนึ่งพัน บวกอีก หนึ่งพัน เป็น สองพัน สองพัน ลบแปดร้อยก็เหลือ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย ลบ หกร้อยก็เหลือหกร้อยแปลว่าหุ้นสามัญนั้นเหลือเท่ากับหกร้อยหุ้นครับ ดังนั้นเมื่อมันเหลือหกร้อยหุ้น คูณราคาตลาดก็คือ ยี่สิบหกบาท ก็จะเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับที่เป็นราคายุติธรรมที่คูณกันแล้วเนี่ยนะครับจะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย ครับ นี่คือราคายุติธรรมนะครับ ต่อไปเรามาดู ในส่วนของตราสารหนี้บ้างนะครับก็คือหุ้นกู้ โจทย์เขาบอกมาว่าตอนสิ้นปีนั้น หุ้นกู้บริษัทบางกรวยนะครับมีราคา หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นี่หมายถึง หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาตามมูลค่า ซึ่งตอนที่เราไปซื้อมันมาเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมนั้นนะครับ มูลค่าของมันก็คือหุ้นละ หนึ่งพัน ซื้อมาหนึ่งร้อยหุ้นคูณกันก็คือ หนึ่งแสน แต่เขาบอกว่าถึงตอนสิ้นปีนั้น มีราคาแค่เพียง หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการนำ หนึ่งแสน ที่เป็นราคาตามมูลค่าคูณ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ดังนั้นราคายุติธรรมก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ได้แล้วนะครับทั้งราคาทุนทั้งราคายุติธรรมคราวนี้เราก็มา หักกบกันนะครับระหว่างราคาทุนกับราคายุติธรรม ดู ตราสารทุนก่อนนะครับ ตราสารทุนนั้นลบกันนะครับตัวนี้ลบกับตัวนี้นะครับ ก็จะมีผลต่างเท่ากับ สองพันห้าร้อยแปดสิบ จะเห็นว่า ราคาทุนนั้นมันสูงกว่าราคายุติธรรมก็แปลว่า ทุนนั้นถูกปรับลดลงนะครับปรับลดผมจะใส่วงเล็บ เคยบันทึกไว้ หมื่นแปดพัน นะครับแต่ยุติธรรมบอกว่าสิ้นปีมันเหลือแค่ หมื่นห้าพัน ก็ปรับลดก็เลยใส่วงเล็บนะครับ ต่อไปนะครับตราสารหนี้เคยบันทึกแสนสอง สิ้นปีบอกเหลือแสนหนึ่งก็ปรับลดนะครับเท่ากับ หนึ่งหมื่น สรุปแล้วนะครับเอามารวมกันนะครับ ปรับลดทั้งสิ้นก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบ ปรับลดปรับลดหลักทรัพย์ การที่เราปรับลดหลักทรัพย์นั้น ทั้งตราสารหนี้และตราสารทุนนะครับรวมกันคือเท่านี้คราวนี้เราก็มาลงบันทึกบัญชี ปรับลดกันนะครับ